ก็ขอสวัสดีครับผม ก็ขอสวัสดีกับบรรยากาศ ในช่วงยามเย็นครับผม ก็มีเวลาฮะ ก็เลยว่าจะพา ทุกคน ไปเลาะไปเดิน กับธรรมชาติ ในวิถี ชีวิตบ้านๆผมก็ได้เดินลัดเลาะ มาเรื่อยๆครับผม เราก็ไปดูด้วยกันว่าวันนี้นิยามจะพาทุกคน ไปรับชมกับด้านไหนฮะ ตอนนี้ถือว่าอากาศร้อนมากๆเลยครับผม ไปด้วยกันฮะ ก็สวัสดีครับผม กับบรรยากาศในช่วง น่าจะเข้าท่าสี่โมงนะ สภาพตอนนี้ก็ยังถือว่าร้อนอยู่ฮะ มีแดด พอสมควรฮะ ผมก็มีเวลา ก็ไล่ ก็ได้เดินลัดเลาะครับผม มาดูหนองน้ำ ก็คิดว่าจะอาจจะมาใส่เบ็ด ในการหาอยู่หากินฮะ แล้วก็ เข้ามาดูสายบัว เยอะด้วยฮะตอนนี้ ก็จะพาทุกคนไปชมกับ ธรรมชาติ ยอดขี้เหล็กก็เยอะครับผมตอนนี้ ถือว่าเยอะเลยฮะ มันก็เป็นวิถีชีวิตบ้านนาครับผม ในกลิ่นไอธรรมชาติครับ ผมก็ตั้งใจว่าถ้าว่างๆผมอาจจะมาใส่เบ็ดฮะ ก็เลยมาเดินลัดเลาะดู นานแล้วครับผม ตอนนี้เหงื่อแตกร้อนมากเลยครับผม สายบัวถือว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีผักบุ้งด้วย ผักบุ้งยังยอดอ่อนๆอยู่เลยครับผม ไปด้วยกันเรื่อยๆครับผม ก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม ก็เจอกับผลไม้ นี่ไงฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยรู้และเคยทานใช่ไหมผม ต้นตะขบฮะ หวานเลย ต้นตะขบครับผม ว้าว ก็ไม่รู้ว่า ภาพยังโอเคอยู่ไหมว่าหรือว่าย้อนแสงครับผม นี่ฮะ ต้นตะขบ ลูกสวยเลยครับผม โอ้ นี่ก็ลูกหนึ่งครับผม ผม อร่อยครับผมลูกตะขบฮะ กินก่อนฮะ อร่อยแล้วฮะต้นตะขบ ไปเรื่อยๆเลยครับผมไปไปเรื่อยๆครับ หลังจากพาทุกคนไปกินต้นตะขบ ลูกตะขบใช่ไหมครับผม ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆฮะตามขอบสระน้ำ ก็จะมาเจอชาวบ้าน ที่เขาอยู่ในหมู่บ้านผมนี่แหละครับผม แต่ว่าเขาได้มา เหมือนคล้ายๆอยู่กับไร่กับนาครับผม ได้ขึ้นมาปลูกสร้าง เหมือนคล้ายๆกระต๊อบเล็กๆครับผม แล้วเขาก็ได้ปลูกผักไว้ฮะ ยอดฟักทองอ่อนๆเลยครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงผมพูดชัดไหมเพราะว่า ตรงหน้าจุดนี้มันก็ใกล้กับถนนสายหลักมิตรภาพ ก็เป็นหมู่บ้านของผมนี่แหละครับผม ยอดฟักทองกำลังสวยๆเลยครับผม ยอดฟักทองเอาไปลวก สุดยอด อันนี้เขาก็มาอยู่ไร่อยู่นาครับผม มันก็เป็นคนในบริเวณหมู่บ้านผมนี่แหละครับผม ในตามวิถีชีวิต ท้องไร่ท้องนาครับผม ก็เป็นอะไรที่สุขใจครับผม ที่มองเห็นอยู่ขนาดนี้ต้นใหญ่ๆสูงๆฮะ ต้นมะกอกป่าแล้วผม แต่ว่ากำลังจะออกลูกสีเขียวฮะคงจะยังไม่สุกครับผมต้นนี้ผมเคยถ่ายคลิป ไว้นานพอสมควรนะตอนที่เขาสุก แล้วเขาได้หล่นลงมาฮะเป็นคลิปถือว่านานพอสมควรนะคลิปนี้ ที่ต้นมะกอกต้นนี้ใหญ่สูงฮะ ก็ไปเรื่อยๆครับผมกับบรรยากาศ ชีวิต ท้องไร่ท้องนากับความสุขเล็กๆในความสดชื่นของเราครับผม ก็เดินมาเรื่อยๆตามขอบสระน้ำ เราก็จะเห็นยอดขี้เหล็กครับผม ถือว่าถ้าเก็บทุกๆต้นฮะที่อยู่ณบริเวณเนี้ย ถือว่าโอเคมากๆเลยครับผมแต่ตอนนี้สภาพร้อนมากๆเลยครับ แกงขี้เหล็ก สุดยอดเลยครับผมเนี่ย แล้วก็มียอดกฐินด้วยครับผม ก็หลังจากที่ผมพาทุกคนไปชมกับบรรยากาศเนาะ ในช่วงแรกๆครับผม ตอนนี้ก็จะพาลงไปดู ไปเก็บสายบัวครับผม ตอนนี้ภาพอาจจะย้อนแสงเนาะเพราะว่าแสงแดดถือว่าร้อนพอสมควรฮะ ทำให้ใบหน้านิยามดำปึ๊ดปือเลยครับผม ไปดีกว่าครับผม อันนี้ ก็เป็นป่าบัว ที่ผมเคยได้ถ่ายคลิปอยู่บ่อยๆในสระน้ำสระนี้ที่เป็นสาธารณะครับผม ตอนนี้ดอกบัวถือว่าเยอะมากเลยฮะ ก็มีผู้คนเข้ามาเก็บไปขายนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอครับผม ก็จะพาทุกคน ลุยน้ำ ไปด้วยกันครับผม เพื่อรับชมกับบรรยากาศ ป่าบัว ที่แดงพรึดเลยครับผม ตอนนี้น้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่ฮะเพราะน้ำแห้งมากเลยครับผม ผู้คนที่เคยหาปลา หรือมาหว่านแห ก็เริ่มจะไม่มีแล้วครับผมเพราะว่า เหมือนว่าจำนวนปลามันจะลดหายไปหมดแล้วครับผม ผมเชื่อว่าทุกคนทุกท่าน ก็คงรู้จักกับ อาหารเลิศรสอีกอย่างหนึ่ง ก็คือแกงสายบัว ตำสายบัวยั่วๆแบบเผ็ดๆใช่ไหมครับผม เพราะว่าสารพัด กับการนำไปทำหรือประกอบอาหารใช่ไหมครับผม ถือว่าถ้ามองกันจริงๆนะ ตอนนี้เยอะมากฮะสายบัวครับผม น้ำไม่ค่อยน้ำไม่ค่อยลึกแล้วผมเนี่ย น่าจะครึ่งเอวผมได้ฮะ ก็ถือว่าพาทุกคนมาชม กับบรรยากาศชีวิตบ้านนาเหนื่อยๆ ก็พักบ้างครับผม เพลินๆไปกับ สิ่งรอบๆครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมกับ บรรยากาศอีกหนึ่งที่ครับผม อยู่ฝั่งโน้นครับ ฝั่งโน้นจะเป็นดอกบัวหลวงครับผมไปไปด้วยกันฮะ อันนี้ก็เป็นเป็ดครับผม เป็นเป็ดที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้ ในบริเวณขอบสระน้ำฮะ ตอนนี้ก็มาถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฮะของขอบสระน้ำครับผม ยอดผักบุ้งก็ยังถือว่าสวยเลยฮะผม ผักบุ้งแดงครับผม ณบริเวณจุดนี้มันจะเป็นครึ่งฝั่งของสระน้ำฮะ จะเป็นป่า ดอกบัวหลวงครับผมที่ผมเคยได้ถ่ายคลิปอยู่บ่อยๆฮะ มันก็มีความเปลี่ยนแปลงของเรื่องธรรมชาติ หรือวิเวก ของระบบธรรมชาติครับผม เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยมาถ่ายคลิปไว้แล้ว มันได้แห้ง แล้วมันก็ได้ตายไปเยอะแต่ตอนนี้เขาได้เจริญเติบโตมา มันก็เหมือนกับวิถีชีวิตของคนเรา บางครั้งคนเราอยู่กับความว่าหนักอึ้ง หนักหน่วงเกินไป มันก็เป็นอะไรที่ว่ารู้สึกว่าไม่สบายใจ หนักอกหนักใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ค่อยหมุนเวียนไปตามวิถีชีวิต ตามวิถีธรรมชาติ ขอแค่เรานั้นสุขใจในสิ่งที่เราทำ แม้บางครั้งมันจะอาจจะ ช้า แต่คำว่าช้านั้นมันก็ยังมีคำว่าถึง จุดเป้าหมายที่เรานั้น ทำใช่ไหมครับผม เหมือนอย่างกับนิยามฮะ บางครั้งเหนื่อยกับ ทำนั่นทำนี่ ก็จะมา ออกมาข้างนอกบ้างครับผม ไม่ว่าเราจะพบเห็นสิ่งไหนก็ช่าง ผมว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นสิ่งดีๆที่ อยู่กับตัวเราครับผม ความสุข มันอาจอยู่กับตัวเราและอาจจะอยู่ใกล้ๆ ถึงแม้ว่านิยามนั้นอาจจะ เป็นคนบ้านๆ อาจจะไม่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันก็คงจะมีข้อดีๆที่ทุกคนนั้น เข้าใจใช่ไหมครับผม โอ้เห็นเต่าด้วยครับผม เต่าตัวใหญ่ใหญ่ อยู่ใต้ใบบัวครับผมณบริเวณที่ผมถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้เป็นป่าดอกบัวหลวงเนี่ย ถือว่าดอกบัวหลวงเยอะมากๆเลยครับผม แต่ว่าเขากำลังเริ่มออก แต่ยังไม่เป็นอ่าเป็นเมล็ดนะผมที่เป็นฝักยังไม่เป็นฝักครับผม สำหรับคลิปนี้นิยามก็ คง บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กับนิยามเสมอมานะครับผมเนาะ ถึงแม้ว่านิยามนั้นอาจจะยังตอบทุกคนไม่หมด แต่นิยามก็คงจะ คงตอบ และก็ไปถึงทุกคนแน่ฮะทุกๆกำลังใจที่ให้กับนิยามเสมอมานะครับผม ก็ถือว่าคลิปนี้ ก็อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มครับผม ในบางครั้งบางสิ่ง มันก็อาจไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเรานั้น ตั้งใจหมดทุกเรื่อง และคงต้องขอโทษกับหลายๆสิ่งหลายอย่างหากในสิ่งที่นิยามทำไป แล้วมันอาจจะไม่ค่อยโอเคทุกๆความรู้สึกเนาะผม ถ้าผมลงไปพาทุกคนไปลงไปดูดอกบัว ทุกคนก็เคยเห็นแล้วใช่ไหมครับผมเพราะว่าผมก็เปียกไปแล้วแหละ ก็จะพาลงไปสักหน่อยครับผม กับบรรยากาศครับผม โอ้ดอกนี้ดอกบัว คู่ครับผม เออดอกคู่ฮะตัวเนี้ย เป็นอะไรที่สวยมากเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณเนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่รอยยิ้มครับผม นิยามรัก ทุกคนมากๆครับผมขอบคุณครับผม